สวัสดีครับเมื่อกี้ผมขี่รถผ่านมาเห็น สองคนผู้หญิงผู้ชายเดินผ่านมาฮะ เหมือนตาบอดนะฮะถือไม้เท้าเดินตากแดดนะฮะไม่รู้ว่าเขา เป็นยังไงมายังไงฮะสงสารเขาเลยเดี๋ยวแวะเข้าไปถามเขาดูก่อนนะครับ เขามาจากไหนหรือยังไงครับผมเห็นเดินเราน่าสงสารมากนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้าไปถามเขาก่อนนะครับ
ขายลอตเตอรี่เหรอ ใช่ป่ะไป อ้าวไปไหนกันเนี่ย ไปไหนกันน่ะ ขายลอตเตอรี่ป่ะ ขายลอตเตอรี่เหรอครับ ลอตเตอรี่ขายหมดยังอ่ะ อ๋อ ร้อนไหม ใบเท่าไหร่นะใบเท่าไหร่ มาอุดหนุนใบก็ได้เห็นร้อนเหนื่อยเดินร้อนเอามาใบก็ได้ใบไหนก็ได้หยิบมาให้ผมใบก็ได้เอาใบนึงก็ได้ หยิบมา ขายถูกนะไม่แพง ฮะ ครับ
โอเคครับสรุปแล้วก็คือเขาเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะครับผม ตอนแรกผมนึกว่าเดินมาจากไหนยังไงผมก็ไม่แน่ใจเขาเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ครับ เดินตากแดดยาวมาเลยครับผม ก็เลยแวะไปอุดหนุนหน่อยครับ ลอตเตอรี่ยังมีหลายใบนะครับถ้าทางจะขายไม่หมดนะฮะเยอะมากนะครับผม ก็แวะถ้าเจอก็ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะฮะ สองผัวเมีย
ตาเขาบอดเหรอ ตาบอดแล้วไม่ตาบอดเนี่ยเหรอ